ก็ไว้ทุกคนนะครับ วันนี้ยังเล่น PVP นะครับ ช่องก็50ซับเล่น PVP โชว์ ถ้าดูน้ำปั่นด้วย ช่วงนี้ก็ตีกันเนี่ยเที่ยงคืนแล้วผมพูดเบาๆหน่อย นี่ครับอยู่โอเคนะ พูดเล่นมาวันนี้ VIP เกลียดว่ะ เราจะไม่วิ่งเข้ากรงตรงนั้นนะเพราะมันไม่ปลอดภัยต้องวิ่งออกนอกนะ โอเค ดูท่านผู้ชมหน่อย เรามองนี้เราจะพิมพ์ไปว่า I อะไร R E C คุยไม่ได้แล้ว ไม่มีเวลามาพิมพ์แล้ว30 วิ โอเคนะ ครับ โอเคเดี๋ยวจะเริ่มกันเลย โอเค5 4 3 2 1ไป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  ไม่อยู่เต็มของ ก็ไปหา รอดกันตอนนี้ อะไรวะ โดด ตรงนั้นโอเค โอ้ย ขึ้นตรงต้นไม้ ขึ้นตรงต้นไม้ทีลายเข้าตอนนี้มันไม่สนใจ เนาะ นั่นตรงนั้น ไม่เอาจุ เกือบลืมไปว่าเซิร์ฟนี้มันไม่ เรื่อง เราจากการตกเทที่สูง นี่มันกองไฟนรก <laughs> นะ ไม่มีอะไรให้เลย นั่งแช่ไฟแบบ ไม่มีงูพี่เลย อะไรเว้ย อยากรอดให้ได้ ไม่มีอะไรในนี้ไม่มีอะไร6 มินิ อีก6 นาทีรวมพล ใครจะไปลงจะรวม เราหาคนนะ เราต้องไฟแล้วกันตอนนี้ต้องการไฟ อยากไฟ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ IP ของเซิร์ฟนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เฮ้ย มีต้นไม้มีอาวุธแล้วเอาต้นไม้ไปทุบชาวบ้านชาวช่องนะครับ นะ ใครโอ้จุบจุบเฮ้ย อย่าไม่ดีมีต้นไม้อันนึงเห็นไหม อุ้ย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 เอาต้นไม้ทุบเลย มันยำมันยำมันยำยำ ต้นไม้ทุบอุ้ยตาย โอเคโอ้ยค่ะ โอ้โหแม่ จะดิดไปไหน โอเคอ้าวเฮ้ยผิดอัน มุจุบมุจุบปุจุบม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 ุจุบปุจุบ เฮ้ยอะไรไหม นี่เซิร์ฟแรง เซิร์ฟนี้ เกลียดที่สุด เจอสาว ส้ม นิ่ม อีก2 นาทีท่านผู้ชม อีก2 นาที2 นาที 2 นาทีท่านผู้ชม ไอ้ skin ชาวบ้านชาวช่องเอามาใช้ทำไม skin ชาวบ้านชาวช่องเนี่ย เอามาใช้ทำไม skin ชาวบ้าน ถามแป๊บมีคนไทยไหม1 นาทีทันวิ น้ำเขียนเป็นมักนะได้เขียนได้ อ้าว มีคน ไทย ไม่กี่นาที ไม่มีไทย โอ้ ทำไปวิ เช็คแป๊บ สกินสวยจุง ใช่ครับ3 2 1วิ่งเสียบ วิ่งเร็วคง เราจะไม่สนเลย จะวิ่งอย่างเดียวครับ วิ่งไม่สู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไล่ทุบแต่กู เห็นว่ากูอาจจุ่มแล้วอย่ามาทุบทำ พัดแตบทุนเสียบ เฮ้ยตรงนั้นเห็นคล้ายๆหีบใช่หรือไม่ถ้าเป็นหีบนี้ ผมนิยม หีบบ้านพ่อหีบบ้านแม่ เอาไหม บันไดมันทำอะไรแถวนี้วะเนี่ย นั่นมันมีคนมีห้องนี่ หรือเปล่า 15คนรอด เงียบเงียบ รอดอยู่15คน ที่เหลือไปหมด12แล้ว ผมนี่อึ้ง ไปทีละ3ต้องหาของ ตอนนี้ตัวไม่มีอาวุธเลย คิวมี่อ้าวฆ่าฉันใครบอก มันบ้าหรือเปล่าเราจะ ชิปมูอยู่ ต้องขึ้นไหมเกลียดดิ คิวมีเดี๋ยวปิดคิวให้ เดี๋ยวจองคิวให้ กินไปโอเคถึงแล้ว อะไรเว้ย ไม่มี หีบสักอัน เกลียดชิบหาย วิ่งไปวิ่งไป ผมเล่น PVP ไม่เก่งครับ เหลือ8 Survivor 8 คนที่รอด ทุบแม่งตรงนี้5 นาที อะไรเวะ โดดลงไปเลย เสียงมีแต่เสียง เลือดไม่ลด แม่งดีๆเจอดาบเพชรเอ็นชาร์นี่ผมนี่อึ้งเลย อุ๊ยนั่นมันอะไรเหรอ อะไรอยู่นั่นจงเผยออกมา เดินดูเองก็ได้วะ บ้านนี่นะบ้านผม ไม่จะ ไม่มีอะไรเลย ปุ๊บ ปุ๊บ อีก4 นาที จุ๊บ จุบ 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 ตอนนี้มีอะไรถึงจะขึ้นมาเนี่ย อ้าวไม่มีอะไรเลย โอ้ย ผมนี่อึ้ง ไม่มีหางเลย นั่นมัน คนนี่เนาะ มีของด้วยมาต่อยสักนิดสักดี <coughs> มีขวานหรือ <coughs> ครับดูเล่นแล้ว โอเคนะครับสำหรับ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ใครที่ไม่ชอบอย่าลืมใครที่ชอบมากๆกด subscribe นะครับผมครับ